ทุกคนมีเซลล์มะเร็งในร่างกายนะครับ ตกลงอันนี้คือจริงหรือไม่
ก็ต้องพูดอย่างนี้กันค่ะว่าเซลล์มะเร็งคืออะไรก่อนเนาะก็คือเซลล์มะเร็งอ่ะเป็นเซลล์ที่มีความผิดปกติของร่างกาย
อ่าฮะ ครับ
โดยที่ว่าปกติเซลล์ธรรมดาเนี่ยค่ะมันต้อง เกิดมาโตแล้วก็ตายไปใช่ไหมแต่เซลล์มะเร็งมันมีความฉลาดตรงที่ว่ามันเกิดมาแต่มันไม่ตาย
อือฮึ อือฮึ อ่า
มันกลัวความตายแล้วมันก็ค่อยๆ
ครับ
duplicate หรือว่าเติบโตแล้วก็แบ่งตัวไปเรื่อยๆ
อื
จนกระทั่งมันไปทำให้เกิดเหมือนกับความผิดปกติของออร์แกนหรืออวัยวะนั้นๆอย่างเงี้ยค่ะ
ม อ่า
ทำให้เราเกิด dysfunction หรือเกิดว่าป่วยไม่สบายของเรานะคะใช้คำว่าเซลล์มะเร็งเองเนี่ยต้องบอกก่อนว่ามันมีของทุกคนนั่นแหละแต่ว่ามันทำยังไงไม่ให้มันโต การไม่ให้มันโตก็แน่นอนว่าต้องขึ้นอยู่กับภูมิคุ้มกันของเรา
อืม
ถ้าภูมิคุ้มกันของเราแข็งแรงก็แปลว่าเราสามารถจำกัดมันได้สมมติว่าเราฆ่ามะเร็งได้วันละ1,000 เซลล์
ครับ
เราผลิตแค่200เซลล์แน่นอนก้อนมะเร็งก็ไม่เกิด
อื
แต่ถ้าในทางกลับกันว่าวันใดวันหนึ่งมาเนี่ยอยู่ๆเราสร้างเซลล์มะเร็งมากขึ้นจาก200เป็น
ม
1,500 แต่ของเราสร้างฆ่าได้แค่1,000 เดียว
ครับ
อยู่ๆก้อนมะเร็งมันก็เกิดมาแล้วก็ต่อมาอันนี้ข้อที่1 ข้อที่2ก็คือเราสร้างเซลล์มะเร็ง200เหมือนเดิมนั่นแหละแต่อยู่เม็ดเลือดขาวเราเนี่ยมันฆ่าได้เหลือแค่100
ครับ อืม
ฆ่าได้น้อยลงเซลล์มะเร็งก็เกิดขึ้นมาอีก
อ่า
ฉันพูดง่ายๆก็บอกว่าเซลล์มะเร็งอะค่ะมันมีอยู่ในคนทุกคนเนี่ยแหละมันเกิดมาจากความผิดปกติอย่างหนึ่งของแบบว่า
อืม ครับ
DNA ที่ทำให้มันไม่ตายแต่ว่าเซลล์เราเองเนี่ยเซลล์ภูมิคุ้มกันของเราค่ะมันจะไปป้องกันไม่ให้มันเกิดขึ้นแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ขึ้นอยู่กับหนึ่งเราสร้างเซลล์มะเร็งเยอะขึ้นหรือเปล่า
อื ม ครับ
หรือว่าสองภูมิคุ้มกันเราทำงานได้ไม่ดีมันเลยทำให้เกิดเป็นมะเร็ง
อ่าสรุปแล้วก็คือว่าทุกคนร่างกายทุกคนมีเซลล์มะเร็งหรือว่าเขาเรียก่ว่าเซลล์ผิดปกติอยู่แล้ว
ใช ใช่แต่เซลล์มะเร็งเนี่ยนอกจากผิดปกติแล้วเนี่ยมันเป็นเซลล์ที่เกิดมาจากความแก่ชรา
อืม อ๋อ
ความแก่ชราไม่ใช่ว่าเราแบบอุ๊ย เรา 15 ปีฉันยังไม่แก่ทำไมฉันเป็นเซลล์มะเร็งมันก็ไม่ใช่แบบนั้นนะ
ครับ อืม ครับ
แต่ว่าความแก่เนี่ยมันถึงว่าเซลล์มันเหนื่อยแล้วมันล้ามันเลยชรา
ครับ อ๋อ
พอมันเหนื่อยมันล้ามันชรามันก็เลยทำให้มันสร้างอะไรที่ผิดปกติออกมาเพื่อให้มันอยู่รอด
ครับ อ
อันนี้ก็คือืเป็น keyword ว่าเซลล์มันเกิดความเหนื่อยล้าและชราตามมาฉะนั้นเราจะทำยังไงดีทำให้เซลล์พวกนี้กลับมาแข็งแรง
ม ครับ
ทำให้เซลล์ภูมิคุ้มกันเราแข็งแรงขึ้น
อืม
ทำให้มันสามารถไปจำกัดตัวเซลล์มะเร็งได้
โอ้โห
ใช่
ถ้าอย่างนี้สรุปง่ายๆว่าเราก็สั่งให้เซลล์ไปออกกำลังกายเยอะๆเขาจะได้แข็งแรง
ใช่แต่ต้องออกอย่างพอดีนะไม่ใช่ออกแบบว่าโอ๊ยฉันเป็นพี่ตูนบอดี้สแลมก็ไม่ใช่เนาะ
ครับ อ๋อถ้าเยอะไปก็ไม่ดีนะครับ
ใช่ค่ะเราต้องเครื่องอยู่ในพอดีแล้วก็บางคนร่างกายคนนี้ไหวเท่านี้แต่ฉันไหวเท่านี้มันไม่เท่ากัน
อืม